สวัสดีครับ ผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิกครับผม วันนี้จะมานำเสนอวิธีการ Mirror Screen หน้าจอ Android นะครับ เข้าไปอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับผม จัดตามที่คุณนุชลีใช่ไหมฮะ ก็ถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับผมเลือกตัวนี้ครับ ตัว sidesync นะฮะ เป็นแอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่องนะครับ ไม่มีโฆษณาใดๆนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกครับ สามารถที่จะเอาไปใช้ present ต่างๆ โดยใช้หน้าจอมือถือขึ้นจอคอมนะครับ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยนะครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับแอปนี้นี่ครับ ส่งผ่าน Wi-Fi นะครับ แล้วก็เอาหน้าจอขึ้นไปนะครับ ครับนี่ฮะหน้าจอครับ โทรศัพท์เข้ามาสามารถที่จะรับสายที่คอมพิวเตอร์ได้นะครับ มือถือเราปิดหน้าจอวางไว้เลยนะครับ เราควบคุมโดยใช้คอมพิวเตอร์ไปด้วย เหมือนมีหน้าจอมือถืออยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับผม สามารถพิมพ์ message ต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะฮะ นี่ครับนี่ถ้าเรากด search นะครับ ก็สามารถที่จะ sync นะครับเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ อ่านเป็นจอใหญ่ได้นะครับ หรือจะดึงภาพนะครับ ที่เรามีเข้าไปใน Microsoft Word หรือ Excel นะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องได้เลยนะฮะ ซึ่งง่ายมากๆ แต่ฟังก์ชันพวกนี้ขึ้นอยู่กับตัวมือถือของแต่ละเครื่องนะครับ บางฟังก์ชันก็จะอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นการที่จะ Copy Word ส่งเข้าไปในอีเมลนี่ครับ วิธีการนะครับที่จะติดตั้งเราต้องติดตั้งเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปใน Google ของคอมพิวเตอร์แล้วครับ พิมพ์ชื่อ sidesync อย่างนี้นะครับ ก็จะเลื่อนลงมาหน่อยนะครับ ก็จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท ซัมซุง ดอท คอม นี่นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยฮะ หลังจากนั้นก็เจอนี่ครับ Samsung sidesync สี่จุดศูนย์ นะฮะ ให้เพื่อนเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอนี่ครับ Android App หรือว่า Download for พี ซี เราก็ต้องไปคลิกที่ Download for พี ซี นะครับ เพราะว่าเราจะดาวน์โหลดที่เครื่องคอมนะครับ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็กดตกลงไปนะครับ พอกดตกลงไปแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาหน้าจอเพื่อให้เรายืนยันว่าเราจะเซฟติดตั้งนะครับ ขึ้นหน้านี้เข้ามานะครับ เราสามารถเลือกที่จัดเก็บนะครับ แล้วก็กดเปิดได้เลยครับ หลังจากที่เราจัดเก็บเรียบร้อยนะครับ เราจัดเก็บไว้ที่ตรงไหน เราเข้าไปหานะครับ อันนี้ของผมเก็บไว้ที่ My Computer นะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรมนะครับ โฟลเดอร์โปรแกรมนะครับ ก็คลิกเข้ามานี่ครับ ผมโหลดเข้ามาในนี้นะครับ ให้เพื่อนดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ในไอคอนตัว sidesync เขาก็จะขึ้นมาเพื่อให้เราดาวน์โหลดนะฮะ เพื่อนๆก็กด next ไปเรื่อยๆนะครับ ตามขั้นตอนนะฮะ นี่นะครับ หลังจากที่ เราลงแอปแล้วนะฮะ ของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ลง นี่ครับที่เครื่องคอมนะฮะ ให้เพื่อนเปิดที่ เครื่องคอมก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเข้ามาเปิดที่ตัว มือถือครับ คลิกเข้าไป เสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ แล้วให้เรากดเริ่มการเชื่อมต่อนะฮะ เริ่มครับ นี่ครับ ก็จะเด้งขึ้นเชื่อมต่อเข้ามาครับ นี่ครับ หากต้องการเชื่อมต่อโปรดยืนยันรหัสผ่านบนอุปกรณ์นี้ นะครับ ซึ่งรหัสผ่านก็คือตัวนี้นะฮะ ก็ต้องมายืนยันตรงนี้นะฮะ confirm นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะ อ่า ก็กดโอเคนะครับ ปึ้ง ผมก็ต้องกดตกลงตรงนี้นะฮะ ตึ๊บ อ่า เนี่ยครับ เชื่อมมาแล้วนะครับ นะครับ เราสามารถที่จะ ปิดหน้าจอนี้นะครับ แล้วคลิกที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊ก กดโอเคตรงนี้นะฮะ เพื่อยอมรับว่าให้ นี่ครับ นี่นะฮะ ขึ้นมาแล้ว ส่วนอันนี้ผมล็อกด้วยใช้ลายนิ้วมือนะครับ ผมก็จะกดปลดล็อก นี่ครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะครับ การ mirror นะครับ หน้าจอมือถือขึ้นคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆจะเอาไป apply ทำอะไรนะครับ ขึ้นอยู่กับไอเดียของเพื่อนๆเลยนะครับ ผมนำเสนอ ให้ขึ้นหน้าจอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ผมโต้งออนไลน์ง่ายแค่คลิก สวัสดีครับผม